สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมในช่วงบ่ายๆเนาะเฮาสิมาพอกันอีกคลิปนึงนะครับผมเพื่อนหลังจากฝนตกนะครับผมฝนตกโปรยปลายลงมาอย่างแห้งเลยนะครับผมเมื่อกี้นี่นะครับผมประมาณช่วงบ่ายโมงเนาะแต่ว่าบ่โดนนะครับจากจากจากลงมาเข้าในคนเศร้านะครับเพื่อนๆเนาะน้ำไหลจวดจาดจวดจาดนะครับเพราะว่าตกแป๊บเดียวแต่ว่าตกแห้งเนาะนะครับในช่วง บ่ายโมงที่ผ่านมานี่นะครับเพื่อนๆเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากะสิมานำเสนอเพื่อนๆในคลิปนี้ก็คือเลขหลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆหลักหน่วยบนในสูตรนี้คือเลขสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาประมวลผลขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าเลขที่เฮาได้นำเสนอให้เพื่อนๆไปนั่นมันเป็นเลขสายโหดนะครับเพื่อนๆเลขสายโหดในหลักหน่วยของเฮานั่นนะครับผมมันก็รู้สึกว่ามันรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะมันเป็นอย่างที่นี่คือสายโหดของเฮานะครับเดินยาวมานานนะครับผมเดินยาวมานะครับสายโหดนี่เนาะเดินมาสามสิบสี่งวดสามสิบห้างวดแต่ว่าในตัวของเขาเองนั่นนะครับเนาะมันเข้าเข้าหลุดก็คืองวดที่ผ่านมานั่นนะครับงวดล่าสุดนี่มันหลุดนะครับเพื่อนๆเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นหลุดก็คือตัวนี้นะครับได้หนึ่งกับสามนี่นะครับเลขที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับในหลักหน่วยมันออกเลขสองนะครับไม่มีเลขสองนะครับเพื่อนๆเนาะเร็วบานที่นี่ในมันหลุดมามันเคยหลุดมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็เดินต่อมาสามงวดนะครับแล้วก็มาหลุดในงวดที่สี่นี่นะครับเนาะแล้ววันที่นี่เฮาก็เลยนำเสนอให้เพื่อนๆในงวดนี้ว่าเอ๊ะถ้ามันหลุดแล้วมันบ่เคยหลุดซ้ำเนาะมันไม่เคยหลุดซ้ำก็คือในเลขหลักหน่วยโตนี่นะครับสายโหดของเฮานี่ครับหกเจ็ดแปดหนึ่งสามนี่นะครับเฮาเอามาจับประมวลผลให้เพื่อนๆก็คือเอามาจับคู่นะครับเนาะในคลิปที่ผ่านไปนั่นนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือตัวนี้นะครับหกเจ็ดแปดหนึ่งสามนี่นะครับเป็นเลขสายโหดนะครับที่หลุดมานะครับแต่ว่าไม่เคยหลุดซ้ำมันก็เลขสวยงามอยู่นะครับเลขสวยอยู่แต่ว่านะครับเพื่อนๆเฮาก็ได้มา ประมวลผลสูตรใหม่ให้เพื่อนๆนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดสูตรนี้นะครับมันอาจสิบ่สวยปานใดเพราะว่ามันเป็นหยังมันหลุดมาเนาะนะครับแล้วบานที่นี่เฮาสำหรับสูตรที่เฮาจะนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับผมในคลิปนี้ก็คือเลขหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะหลักหน่วยสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ประมวลผลขึ้นมาใหม่คือเลขเฮ็ดง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นหยังที่ใช้เลขสามตัวเพราะนั้นนะครับสามตำแหน่งนี้นะครับบวกกันแต่ว่าค่าคงที่อาจที่สลับสับเปลี่ยนกันนะครับเลขอาจสิเป็นเลขสูงๆนิดนึงนะครับเนาะแต่ว่าเลขในสูตรนี้มันมีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันยังไม่เคยหลุดนะครับมันยังบ่หลุดเลยนะครับแต่ว่าเลขที่มันเดินดีนะครับเพื่อนๆถ้าเลขที่มันเดินดีเลขห้าตัวนะครับเลขห้าตัวนี่เป็นสูตรมาตรฐานนี่มันหลุดยากนะครับถ้ามันเดินไปแล้วสิบงวดนี่ถือว่ามาตรฐานที่สุดนะครับเพื่อนๆเนาะแต่อันนี้มันเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเดินมาแต่ปีใหม่นี่นะครับก่อนปีใหม่ประมาณงวดสองงวดเนาะเฮาก็เริ่มมาเขียนลงให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่นะครับเพื่อว่าให้มันจำได้ง่ายนะครับเริ่มแต่ปีใหม่เลยนะครับปีหกห้านะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้อยู่สองงวดสามงวดนะครับเพื่อนเนาะเร็วพันที่นี่ในเลขสูตรนี่นะครับเพื่อนๆเดินมา ในเส้นทางการเดินของเขานั้นนะครับเข้าหลักหน่วยเลขห้าตัวนี่นะครับเนาะเดินเข้าหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนแต่ว่าบอท่านหลุดนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับแต่งวดนี้นะครับการประมวลผลของของเขานะครับเอาหลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยนะครับหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างเลขสามตัวนี้บวกกันเลยได้เท่าไหร่บวกสามบวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งนะครับเนาะคืองวดที่หนึ่งนี่นะครับเราได้เขียนลงไปนี่ก็คือหลักร้อยคือเลขหนึ่งนะครับหนึ่ง ห้า เก้าในหนึ่งนะครับหลักร้อยเลขหลักหน่วยคือเลขเก้าหลักสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับเลขสามตำแหน่งบวกกันนะครับผมก็ได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าไปเลยนะครับเก้าบวกสามได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเนาะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้เก้า สอง สาม เจ็ด แปดเลขออกสามศูนย์แปดนะครับเลขสามศูนย์แปดเลขแปดเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้ไปสี่ เจ็ด แปด สอง สามนะครับเนาะเลขออกไปที่ห้า เก้า เจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะครับเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกเลขศูนย์ออกไปที่เก้า ศูนย์ หาเลขห้าเข้าไปที่หลักหน่วยบนเนาะ นะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับได้ไปที่สี่ เจ็ด แปด สอง สามเลขออกแปด หก เจ็ดครับเนาะเลขเจ็ดตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับเดินแบบนี้เลยงวดนี้ได้ห้า แปด เก้า สาม สี่เลขออกหก หนึ่ง แปดนะครับเลขแปดเข้าหลักหน่วยนะครับเนาะ แล้วก็งวดนี้ได้ตัวเก่ากันห้า แปด เก้า สาม สี่เลขออกเก้า หนึ่ง เก้าเลขเก้านะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยนะครับแล้วงวดต่อมาได้สาม หก เจ็ด หนึ่ง สองเลขออกหก สี่ สองนะครับเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะเรียวบานที่นี่สำหรับงวดต่อมาเนาะได้ไปที่แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับเลขออกศูนย์ หนึ่ง สองเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้สอง ห้า หก ศูนย์ หนึ่งเลขออกไปที่หนึ่ง เก้า หกนะครับเลขหกตัวนี้เข้าหลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะครับเลขออกไปแปด ศูนย์ เจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยบนนะครับเนาะเดินแบบนี้นะครับเลขในสูตรนี้เดินดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเลขมันหลายโตแต่ว่าเป็นสูตรมาตรฐานคือเลขห้าโตนะครับเนาะถ้าเกินนี้ก็เยอะเกินไปถ้าน้อยก็นี่ก็น้อยไปนะครับเนาะถ้าเป็นสูตรมาตรฐานก็จะเป็นห้าโตนะครับหลักสิบห้าตัวหลักหน่วยห้าตัวนะครับแล้วก็เป็นเลขที่ถ้าเดินนะครับถ้าเดินก็เดินยาวนะครับเพราะว่ามันเลขหลายตัวมันสิหลุดยากนะครับเพื่อนๆเนาะห้าตัวนี้นะครับเนาะแต่ว่าเฮาก็สิจับเด่นได้อยู่แต่ว่าจับชุดเต็มนะครับเพื่อที่ให้เลขมัน ชั่วนะครับเพื่อที่ให้มันมั่นใจขึ้นไปกว่าเก่าอีกนะครับเนาะแต่ว่าเลขสูตรนี่เดินดีนะครับผมเดินเดินดียังไม่หลุดนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับได้ไปที่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าหกเลขออกแปดศูนย์เจ็ดเลขเจ็ดเขาหลักหน่วยเรื่องนี้ได้สี่เจ็ดแปดสองสามเลข ออกไปที่สี่หนึ่งเจ็ดเลขเจ็ดเขาหลักหน่วยเลขเจ็ดมาสองเทียเนาะแล้วก็งวดนี้ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าหกนะครับเลขออกสี่ศูนย์ห้าเลขห้าเขาหลักหน่วยงวดนี้ได้เจ็ดแปดศูนย์ สี่เจ็ดแปดสองสามเลขออกห้าเก้าสี่เลขสี่เขาหลักหน่วยงวดนี้ได้ศูนย์สามสี่แปดเก้านะครับเลขออกห้าแปดสามเลขสามเขาหลักหน่วยงวดล่าสุดนี่นะครับเปลี่ยนเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่สองห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับเลขออกไปที่สามสามสองเลขสองตัวนี้เขาหลักหน่วยนะครับเพื่อนเนาะแล้วก็งวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนเนี่ยเฮาประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่สามหกเจ็ดหนึ่งสองนะครับเพื่อนเนาะ สาม หก เจ็ด หนึ่ง สอง แล้ววันที่นี่สาม หก เจ็ด หนึ่ง สองเลขสูตรนี่มันเดินดีนะครับมันเดินยังไม่หลุดเดินมายาวนานนะครับเดินมายาวนะครับยาวต่อเนื่องนะครับแต่ว่าบ้านโดนนะครับตั้งแต่ปีใหม่มานี่ก็ประมาณสิบห้างวดเนาะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้างวดนะครับเลขตัวนี้ได้สาม หก เจ็ด หนึ่ง สองแต่ว่าเลขที่เราได้จับคู่ให้เพื่อนๆไปในขาโหดนะครับก็เลยตัวนี้นะครับเนาะก็คือตัวนี้ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม บานถ้าเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้มาเทียบนะครับสาม หก เจ็ด หนึ่ง สองในสูตรนี้นะครับสูตรที่ยังไม่หลุดนี่เนาะเดินดีนะครับ นี่ครับกับสาม หก เจ็ด หนึ่ง สองตัวนี้นะครับเลขก็จะชนกันนะครับเลขชนกันหลายตัวนะครับในสูตรนี้ชนกันไปถึงนะครับเพื่อนๆสี่ตัวก็คือสาม หก เจ็ด หนึ่งนะครับชนกันไปที่สาม หก เจ็ด หนึ่ง สามนะครับผมหก แล้วก็เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับบ่มีแต่แปดกับสองนะครับที่ไม่ชนนะครับเนาะชนกันไปถึงสี่ตัวนะครับในสูตรนี้เดินดียังไม่หลุดนะครับเดินดีแต่ว่าตัวนี้หลุดมานะครับเนาะตัวนี้หลุดมาในหลักหน่วยของเขานั่นแต่เขาหลุดแต่เขาบ่เคยหลุดซ้ำนะครับไม่เคยหลุดซ้ำ ถ้าหลุดแล้วสิเขานะครับเอานะครับเพื่อนๆเท่ากับสีมาพิจารณาเลขตัวนี้นะครับเลขตัวที่เดินดีก็คือตัวนี้นะครับสูตรเดินดีสูตรนี้แล้วบานที่นี่เฮากะสี นะครับเพื่อนๆกะสีมันก็เป็นแต่จับเอาอยู่นี่นะครับเฮาจะเอาเป็นสูตรหลักนะครับเฮาจะเอาเป็นสูตรหลักหรือไม่นะครับเพราะว่าในสูตรนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่องแล้วก็เป็นเลขที่มัน เข้ามานะครับมันเข้าแต่ช่วงนะครับ หลักที่สองนะครับหลักที่หนึ่งที่สองที่สามนี่เข้าหลายนะครับที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ครับสามหลักทั้งหนานี่นะครับเดินเข้ามาเยอะนะครับเดินเข้ามาเยอะเลยนะครับเดินเข้ามาหลายหลักที่หนึ่งที่สองอันนี้เข้าหลักที่สองหลักที่สองหลักที่สองหลักที่สามนะครับหลักที่สองหลักที่หลักที่สามหลักที่สามหลักที่หนึ่งหลักที่สองนะครับแล้วก็หลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หนึ่งนะครับเนาะเลขมันที่เขาอยู่แถบแถบนานี่นะครับแสดงว่าเลขนี่นะครับกำลังเดินดีนะครับเนาะกำลังเดินดีนะครับเพราะว่ามันเข้าในสูตรเนาะมันเลยเข้าไปในหลักที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับเลขยังไม่มาปลายๆนี่นะครับคันมาปลายๆนะครับจอบสิรุดนะครับเพื่อนเนาะแต่เข้าแต่มันเข้าอยู่ทางหน้านี่นะครับเพื่อนๆมันกำลังเดินนะครับเลขกำลังเดินในงวดนี้เฮามั่นใจว่าเลขตัวนี้นะสิมาจากตัวหนึ่งนะครับมีตัวใดตัวหนึ่งต้องมานะครับเนาะแล้วก็สองตัวนี้ขึ้นหนึ่งกับสองนี่ก็ชนเลขเด่นของเฮานะครับคือเด่นวิ่งบนตัวเดียวได้ไปที่เลขสองนะครับผมได้เหมือนกับเลขล่างเลยนะครับได้เหมือนกับเลขสองเนาะนะครับได้เลขสองไปแล้วบานตัวนี้นะครับมันชนสูตรสายโหดไปถึงสี่ตัวนะครับก็คือ สาม หก เจ็ด หนึ่งนี่ครับสาม หก เจ็ด หนึ่ง ชนนะครับ แต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเลขสองนี่นะครับอยู่ในสูตร นะครับอยู่ในสูตรตัวที่เป็นเลข สายโหดนี่มันจะว่ามีเลขสองนะครับไม่มีเลขสองมันจะมีแต่หนึ่งนะครับไม่มีเลขสองเนาะนะครับแต่ว่าเขากระหลุดมาแต่ว่าตัวนี้น่าสนใจมากนะครับในสูตรนี้น่าสนใจนะครับเนาะเพราะว่าเลขมันยังไม่หลุดนะครับเพื่อนๆเลขยังไม่หลุดมันก็เลยน่าสนใจว่าในงวดต่อไปมันอาจจะเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าสำห สำหรับหลักสิบของเฮานั้นนะครับในหลักสิบของเรานั้นเฮาจับเทียบชนในตัวนี้นะครับเทียบชนเลขเด่นเลขสองสูตรชนเดินดีนะครับเดินตั้งปีใหม่กันสองสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมานั่นก็หนึ่ง สอง สาม สี่เลขสามเขาหลักสิบนะครับอันนี้คือหลักสิบนะครับจับเอามานี่ก็คือมันสิได้สี่ตัวนะครับมันได้สี่ตัวแต่ว่าที่กิ่งแล้วนะครับเลขตัวนี้เขาเพิ่มเข้ามาโดยพลการนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้มันได้สองนะครับเลขเด่นบนได้สองแต่เขาเพิ่มหนึ่งลดแต้มนะครับเพิ่มแต้มลดแต้มมันได้หนึ่งได้หนึ่งสองสามที่กิ่งมันจะได้สองตัวเดียวนะครับเนาะมันจะได้สองตัวเดียวถ้าเฮาตัวนี้นะครับเลขสามตัวนี้มันก็ไม่ชนนะครับมันก็ไม่ชนนะครับมันไม่ชนเพราะว่ามันบ่มันบ่มีตัวชนตัวนี้มันชนสามตัวคือหกหนึ่งสองนะครับมันก็จะเป็นหกหนึ่งสองนะครับตัวนี้ก็เป็นสองนะครับเลขหนึ่งตัวนี้เราก็เพิ่มมานะครับเพิ่มมาเฮาเดินแต้มลดแต้มแต่ว่าตัวนี้ได้เลขสองนะครับอย่างไรก็ดีตัวนี้นะครับมันก็ชนเลขสองถ้าจริงๆแล้วมันก็จะได้สามตัวนี้นะครับหกหนึ่งสองนะครับเพื่อนๆเนาะแต่อย่างไรก็ดีในเลขหลักสิบตัวนี้ก็เดินดีจริงนะครับเดินดีจริงแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่านะครับผมตัวนี้นะครับในสายโหดของเฮานั้นนะครับผมสามสิบสี่งวด นะครับงวดนี้งวดที่สามสิบห้าหลุดเพียงงวดเดียวหลุดงวดเดียวเท่านั้นงวดที่สามสิบสองนี่หลุดนะครับเดินมาสามสิบเอ็ดงวดงวดที่สามสิบสองนี่หลุดแล้ววันที่นี่ก็เดินต่อหนึ่ง สองนะครับเดินต่อหลังจากหลุดแล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับแล้วสำหรับงวดนี้นะครับงวดล่าสุดนี่ก็เข้าไปที่เลขสามนะครับคือหลักสิบนะครับเลขสามเข้าไปเลขสิบแล้ววันที่นี่สำหรับตัวนี้นะครับงวดนี้ได้ไปที่หก เจ็ด เก้า สอง สี่นะครับเพื่อนๆเลขตัวนี้ก็สวยนะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆเนาะนาซิมาได้เพราะว่าชนเลขเด่นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเลขสองตัวนี้ก็ชนเลขเด่นนะครับชนเลขเด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะเลขสองเพราะว่าเลขเด่นของเราเด่นไปที่เลขสองนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่เลขตัวนี้นะครับมันก็ชนเลขสองแล้วตัวนี้มันก็สวยงามแล้วมันก็เดินต่อเนื่องมาไม่นะครับสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามหลังจากหลุดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่ในเลขหลักสิบตัวนี้ก็เป็นสูตรมาตรฐานคือมันมีหาโตนะครับเนาะสายโหดตัวนี้ก็เดินดีนะครับผมแล้ววันที่นี่สำหรับตัวนี้เฮานำเสนอให้เพื่อนๆนี่ก็คือเฮาเอามาทดแทนนะครับเอามาทดแทนตัวที่มันหลุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆว่าโอ้ยเลขหลุดก็สิตามอยู่บ่ว่าซั่นว่านี่นะครับนี่นะครับเนาะมันหลุดมาคือสายโหดหลักหน่วยงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้แล้วตัวนี้ยังบ่ทันหลุดนะครับเดินมาต่อเนื่องยาวมาถึงสิบห้างวดนะครับเนาะนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้างวดนะครับเพื่อนๆเลขกำลังเดินนะครับเนาะแล้วก็บ่ทันหลุดจากเทียนเดินมาดีนะครับแล้วก็เลขสวยนะครับในเลขงวดนี้สาม หก เจ็ด หนึ่ง สองเป็นเลขที่เคยเดินเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้แอดเอาเลขตัวนี้มาทดแทนเลขสายโหดที่มันหลุดนะครับเนาะตัวนี้โหดกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ยังไม่หลุดนะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆสิบแปดงวดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปอีกสองงวดเนาะก่อนปีใหม่สองงวดสามงวดนะครับแล้วการงวดนี้เป็นงวดที่สิบ สิบห้า สิบหกนะครับ งวดที่สิบหกในตั้งแต่ปีใหม่มานี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเลขสองตัวนี้เข้าไปหลักหน่วยอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยบนนะครับเนาะเดินแบบนี้เลยนี่นะครับ เลขแปดเลขเจ็ดเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสองเลขสองเลขหกเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่เลขสามเลขสองนะครับแล้วงวดนี้จะเป็นเลขอะไรสามหกเจ็ดหนึ่งสองเดี๋ยวนะครับผมจังไรก็ดีเฮ้าสิจับเอาสูตรมาตรฐานดีหรือไม่เนาะเพื่อนๆเพราะว่าเอาหลักหน่วยนี่ห้าตัวหลักสิบห้าตัวหลักสิบนี่ก็สิไปที่ตัวนี้เลยนะครับอย่างไรก็ดีมันก็ชนนะครับนะครับหลักสิบของเฮาเนี่ยมันก็ชนเลขเด่นนะครับชนเลขเด่นนะครับในหลักสิบตัวนี้ชนไปที่หกกับสองนะครับ ตัวนั้นชนหก สอง หนึ่งตัวนี้มีแต่หกกับสองนะครับที่ชนเลขเด่นนะครับเนาะที่สองสูตรชนมันเนี่ยหก หนึ่ง สองตัวนี้มันจะมีหกมีสองนะครับแล้วตัวเต็มของเขาก็คือหก เจ็ด เก้า สอง สี่นะครับหก เจ็ด เก้า สอง สี่นี่มันก็จะมีตัวเลือกหลายนะครับผมอย่างไรก็ดีเลขหนึ่งไม่เด่นปานใดนะครับเนาะเลขหนึ่งมันก็บ่ค่อยส้นหลายสูตรนะครับในเลขตัวนี้นะครับเพื่อนเนาะเอานะครับผมในเลขหลักสิบของเขาหลายๆสูตรนั้นจะมีเลขหนึ่งหรือไม่นะครับเนาะคำก็มีเท่านี้นะครับผมมีเท่านี้แหละนะครับผมเลขหลักสิบของเขานะครับ เอานะครับผมเพื่อนๆเนาะกะเอาเลขหลักหน่วยบนนะครับผมในสูตรนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับเนาะนี่นะครับผมเฮากะสิได้เอาตัวนี้เฮากะว่าสิเอาตัวนี้นะครับเป็นสูตรหลักนะครับเพราะว่าเลขมันเดินดียังไม่หลุดนะครับผมเดินยาวต่อเนื่องเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากะสิเอาเลขตัวนี้มาฝากกันเพื่อนแล้วนะครับผมเฮาก็สิเอาไว้เพียงซ้ำนี้เลยนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะหลังจากที่เฮากะจับให้เพื่อนๆไปก็คือตัวนี้นะครับเนาะคือตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะครับเลขมันก็ชนกันไปที่สามตัวสาม สอง เจ็ด ห้านี่นะครับสาม สอง เจ็ด ห้านะครับผมเพื่อนเนาะเลขอยู่นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวที่มันเก่านะครับตัวเก่านี่นะครับระวังนะครับระวังตัวเก่านะครับเพราะว่าเลขนะครับเราสังเกตเลขหลักหน่วยเนี่ยนะครับมันจะชนกันไปที่เลขสามนะครับนี่มันจะชนกันไปที่เลขสามตัวนี้ก็มีสามนะครับตัวนี้มีสามนะครับตัวนี้ก็มีสามนะครับตัวนี้มันบ่มีแปดนะครับไม่มีแปดมันสามมันจะคือกันทั้งสามสูตรนี่นะครับมีสามนะครับแล้วเขาก็สิหาบางสูตรนี่มันจะมีสามละวันที่นี่มันก็เลยระแวงนะครับนี่นะครับตัวนี้ตัวเก้านี่สอง สามนี่นะครับ แล้วก็เลขมันก็เด่นไปที่เลขสองก็คือเลขเด่นสองนะครับมันไม่ติดหลักเลขหลักสิบเนาะเลขสองติดหลักสิบ นะครับติดหลักสิบในเลขบนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเลขหกเลขหนึ่งเลขสามนะครับแต่ว่าเลขสามนี่นะครับมันก็ไม่ใช่บ่บ่บ่นั่นดอกเพราะว่าไม่ชนเด่นนะครับเลขสามในหลักสิบนี่นะครับเฮากะสิตัดก็ได้นะครับเลขสามตัดก็ได้ก็สิเป็นหก หนึ่ง สองแต่ว่ากันหก หนึ่ง สองแล้วเฮาก็สิจับเอาสูตรมาตรฐานห้าตัวนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วเฮาจังค่อยมาจับเด่นนะครับจังค่อยมาจับเด่นอีกเทียนึงแล้วคัดตัวเด่นเนาะนะครับอันนี้คือเฮาให้ไปเพื่อเพื่อนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ มันหลุดมาที่เขาจับนี่เนาะมันเป็นสายโหดที่หลุดมาเขาจับเป็นเพื่อนนี่แล้ววันที่สูตรนี้นะครับที่เขามาเทียบนี่เนาะที่เขามาเทียบเขียนเองเทิงนี่มันก็สิเป็นสูตรนี้นะครับคือสูตรที่เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับอันนี้นำเสนอให้เพื่อนๆเป็นงวดแรกนะครับเพื่อนเนาะเลขสามตัวเลขสามตำแหน่งนี่ประมวลผลออกมาแล้วเดินดีนะครับผมง่ายๆแต่ได้ผลเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเนาะนี่เนาะนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงสำนี้นะครับในงวดนี้ได้ไปที่สามหกเจ็ดหนึ่งสองหลักหน่วยของเฮามาตรฐานที่สุดแล้วนะครับเดินดียังไม่หลุดนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเฮาสิตามต่อนะครับเพราะว่าเลขที่สูตรใดสูตรดีสูตรเด่นเดินดีเดินเด่นเฮาก็สิเอามาให้เพื่อนๆนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดสิเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะเอากะสิลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาส่วนนี้ก็แดดออกแล้วฝนก็ตกเศร้าแล้วนะครับเนาะเอาสิลาไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ